สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ExploreU อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเรื่องนึงจากหนังสือทักษะแห่งความสุขครับ เป็นเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน เป็นวิธีการแยกความสุขจอมปลอมกับความสุขที่แท้จริงนะครับ คุณผู้ฟังลองฟังแล้วก็สังเกตกับตัวเองดูนะครับว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราในทุกๆวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มีความสุขจริงๆไหม หรือสิ่งที่เราทำอยู่นั้น มันยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะครับ ลองมาฟังเรื่องเล่ากันครับว่า พอคุณผู้ฟังฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้าง มีแนวคิดยังไง มีความเห็นยังไง เราจะเริ่มจากการสมมุตินะครับว่า ถ้าเกิดคุณมีตะเกียงวิเศษ แล้วก็สามารถขัดออกมาเป็นจินนี่ได้เนี่ย แล้วก็สามารถขอพรได้สามข้อ คุณจะขออะไรบ้าง แน่นอนครับว่าหลายคนอาจจะเริ่มขี้โกงแล้วว่าเราก็ขอพรให้ได้หลายๆข้อสิ แต่เชื่อไหมครับว่าจากการสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ครับมักจะขออยู่สามข้อหลักๆด้วยกัน ก็คือในเรื่องของการมีเงินใช้จ่ายที่ไม่อั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของความสำเร็จ แล้วก็เรื่องของความรักนั่นเองครับ สามข้อนี้นะครับเป็นการสะท้อนให้เห็นความปรารถนาลึกๆในใจของเรานั่นเองว่าจริงๆแล้วอะไรคือองค์ประกอบสำคัญของความสุขของเราครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อว่า If you are so smart why are not you happy ได้เล่าไว้ว่าสิ่งหนึ่งที่เราแทบจะไม่เคยขอเลยก็คือขอให้จินนี่เนี่ยเสกความสุขให้กับเรา ซึ่งสะท้อนว่าเราคิดว่าความสุขเกิดได้จากสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นครับ ถ้าเกิดเราได้รักกับคนนั้น เราได้รักกับคนนี้ เรามีเงินไม่จำกัดเนี่ย มันจะทำให้เรามีความสุข ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ ความสุขของแต่ละคนมีมุมมองที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความมั่นคงของความสุขที่แตกต่างกันไปด้วย ในหนังสือครับยังบอกว่าถ้าเกิดเราขอพรกับยักษ์จินนี่เนี่ยว่าเราขอให้มีความสุขเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ต้องการเรื่องของเงิน เรื่องของชื่อเสียงอะไรพวกนี้นะครับ มันอาจจะดูเป็นคำตอบที่กวนประสาทนิดนึงนะฮะ แต่เรามาดูกันต่อครับว่าสิ่งที่หนังสือพูดถึงความย้อนแย้งของความสุขเนี่ย เขาจะยกตัวอย่างนะครับ แบบชัดเจนเลยก็คือ เวลาที่เราจ่ายเงินเพื่อกินบุฟเฟ่ที่ที่หนึ่งไป แล้วที่นั่นนะครับ มีสลัดวางอยู่กลางร้าน สามารถตักเท่าไหร่ก็ได้ บนโต๊ะสลัดมีอาหารหลายแบบเลยครับ ในนั้นมีเห็ดราคาแพงมาก แต่รสชาติก็ไม่ได้อร่อยสำหรับเรา กับถั่วที่ราคาไม่แพง แต่รสชาติกลับอร่อยมากสำหรับเรา เมื่อคุณไปยืนอยู่ตรงสลัดบาร์เนี่ย คุณจะตักเห็ดหรือถั่วมากกว่ากันครับ คุณผู้ฟัง แน่นอนครับ จากงานวิจัยเนี่ย ผลปรากฏว่ามีคนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกตักเห็ดนะครับ ทั้งที่มันไม่ได้อร่อยเท่าถั่ว แต่เพราะเห็ดเนี่ยมันมีราคาแพงมากกว่านั่นเอง ที่เลือกตักเห็ดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามีความสุขในตอนกินครับ แต่เพราะว่าคนเรามักรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากกว่า ประสบการณ์แบบนี้ครับ เราล้วนเคยผ่านมาด้วยกันทั้งนั้น การสั่งเนื้อแพงหลายจาน กุ้งแม่น้ำหลายตัว ยัดเข้าไปเพียงเพื่อให้เรารู้สึกว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายไป จนบางครั้งครับ เกิดอาการอึดอัดและคำท้ายๆก็ไม่ได้รู้สึกอร่อยอีกแล้ว หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ เป็นเรื่องเล่าคลาสสิกนะครับ ระหว่างนักธุรกิจชาวอเมริกันครับ ซึ่งทำงานด้านการลงทุนอยู่ใน Wall Street ไปนั่งพูดคุยกับชาวประมงที่เม็กซิโก ซึ่งชีวิตเขาเนี่ยเรียบง่ายมาก ตื่นมามีเวลาว่างก็นั่งตกปลา นักธุรกิจคนนี้ไปเห็นแล้วก็ถามว่า ทำไมคุณปล่อยให้ชีวิตของคุณมีเวลาว่างมากขนาดนี้ล่ะ และพยายามกระตุ้นให้ชาวประมงคนนั้นคิดฝันใหญ่กว่าที่เป็นอยู่ ทำไมคุณถึงตกปลาแค่วันละ สองสาม ตัวแล้วก็กลับเข้าบ้าน คุณมีเวลาตั้งเยอะ คุณน่าจะตกปลาให้มากกว่านี้ ใช้เวลามากกว่านี้ในการตกปลา ชาวประมงครับก็ได้ถามกลับว่า แล้วทำไมผมต้องทำแบบนั้นล่ะ นักธุรกิจก็ตอบอีกครับว่า อ้าว ถ้าเกิดคุณตกปลาได้เยอะขึ้น คุณก็จะมีเงินเยอะขึ้น ชาวประมงตอบกลับครับว่า ถ้าผมมีเงินเยอะขึ้น ผมจะเอาไปทำอะไร นักธุรกิจก็ตอบอีกครับว่า เอาไปซื้อเรือไง จะได้ออกไปจับปลาได้มากกว่าที่คุณตกอยู่ในตอนนี้เยอะเลย ชาวประมงก็ถามมาอีกครับว่า แล้วผมจะจับปลาเยอะแยะไปทำไม นักธุรกิจตอบสวนทันทีว่า อ้าว ก็พอคุณจับปลาได้เยอะๆ คุณก็จะมีเงินเยอะขึ้น คุณอาจจะเปิดโรงงานปลากระป๋องก็ได้ แล้วเอาปลาที่ได้มาเยอะๆมาทำเป็นปลากระป๋อง ชาวประมงก็ยังสงสัยครับ แล้วผมจะเปิดโรงงานไปทำไมล่ะ นักธุรกิจก็ตอบ ถึงวันนั้นคุณก็ขายโรงงานเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เอาเงินที่มีมากมายมหาศาลใช้ชีวิตอย่างสบายๆ แล้วคุณก็จะได้มีเวลามานั่งตกปลาเพลินๆไงครับ ชาวประมงก็หันมามองหน้านักธุรกิจและก็ตอบอีกครับว่า อ้าว มันก็เป็นชีวิตที่ผมมีอยู่แล้วนี่นา เห็นไหมครับว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำถามของนักธุรกิจเนี่ย ก็คือทำไมคุณไม่ทำให้มากขึ้น ชีวิตของแต่ละคนครับ มีจุดที่พอใจและจุดที่รู้สึกมั่นคงแตกต่างกัน เหมือนที่ผมบอกไปขั้นต้นนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีจุดนั้นอยู่ คำถามก็คือ ทำไมเมื่อหลายคนไปถึงจุดนั้นแล้ว ไม่หยุดที่การตกปลาเท่าที่ตัวเองต้องการ แต่กลับใช้เวลาไปกับการตกปลาให้มากขึ้น โดยที่ไม่รู้จบ แล้วการตกปลามากขึ้น ทำให้มีความสุขมากขึ้นหรือเปล่า เราอาจมีความสุขตั้งแต่มีปลาห้าตัวที่ได้ครอบครองก็ได้นะครับ แต่เราต้องการปลาสิบตัวเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยดูเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่หรือว่าพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยเก่งนะครับ หรือเพื่อได้รับการยอมรับ และในหนังสือครับก็ยังอธิบายอีกว่าที่มนุษย์เราเป็นเช่นนี้ เพราะเรามีแนวโน้มที่จะมองไม่เห็นคุณค่าของนามธรรมนั่นเอง คือความรู้สึกดีหรือความสุขนั่นเอง แต่เราจะใส่ใจในสิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมครับ เช่น ตัวเลข สิ่งของ หรือว่าผู้คน นอกจากนี้ที่เราให้ค่ากับความสุขน้อยกว่าที่ควรจะเป็น อาจเป็นเพราะว่าเรามีความเชื่อที่เป็นลบเกี่ยวกับความสุข เช่น เราเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีความสุขเนี่ย เราจะขี้เกียจ เวลาเห็นคนนั่งเฉยๆอย่างมีความสุข เราจะรู้สึกว่าทำไมคุณใช้ชีวิตอย่างไร้ประสิทธิภาพแบบนี้ นี่คุณกำลังขี้เกียจอยู่นะ แต่ในงานวิจัยพิสูจน์แล้วว่า ความเชื่อนี้นะครับ ไม่จริงครับ คนที่มีความสุขไม่ได้เป็นคนขี้เกียจนะครับ คนที่มีความสุขมักจะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีกว่าคนอื่น ความเชื่อในแง่ลบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความสุขทำให้เราเห็นแก่ตัวมากขึ้น ซึ่งก็ไม่จริงอีกเช่นกันครับ พอยิ่งมีความสุขก็ยิ่งอยากจะส่งต่อให้กับคนอื่น ย้อนไปถึงคำถามที่ว่า ถ้าเกิดมีตะเกียงวิเศษวางอยู่ตรงหน้า คุณจะขอพรอะไรครับ ก่อนจะขอพรนะครับ ผมอยากชวนให้ทบทวนความคิด และทัศนคติต่อสิ่งต่างๆในชีวิตกันสักหน่อยว่า เรามีความเชื่อว่าอะไรที่มีแล้วมีความสุข หรืออะไรที่มีมากขึ้นแล้วจะมีความสุข แล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงไหม คำถามสำคัญก็คือ เราให้ความสำคัญกับตัวความสุขน้อยเกินไปหรือเปล่า ความสุขที่เกิดขึ้นในใจโดยที่ไม่ต้องคุ้ม ไม่ต้องเป็นฝ่ายชนะ หรือมีมากกว่าเดิม สำหรับคุณผู้ฟังล่ะครับ ความสุขคืออะไรกันแน่ ในตอนนี้ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับ